จำเป็นต้องพูดนโยบายแล้วกันนะ เรื่องแรกก็มีการหารือกันในเรื่องของการจะขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ชาติกันอย่างไรนะ เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะเดินไปสู่การที่เราจะเป็น thailand 4.0 นะจ๊ะ อันนั้นคือความมุ่งหมายของเราว่าต้องเดินประเทศชาติไปข้างหน้า แล้วเราก็มีการพูดถึงว่า เรามีคณะทำงานยุทธศาสตร์ชาติอยู่แล้วในขณะนี้นะ ก็เราจะต้องขับเคลื่อนไอ้การทำงานตามยุทธศาสตร์ตั้งแต่วันนี้ผมก็ ปรับวิธีการทำงานนะก็กำลังได้ข้อสรุปออกมาว่าก็จะมีคณะทำงานนั่นแหละ คณะเดิมเรามีอยู่แล้วอะใช่ไหมแต่วันหน้ามันจะต้อง จำเป็นจะต้องเป็นทางการอะไรอย่างไรหรือไม่เพราะไม่ตั้งโดยอำนาจคสช.อยู่แล้วใช่ไหมนะอันนี้พูดถึงอนาคตนะ ไม่ใช่ว่ามาเพื่อจะมาปรับเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ตอนนี้ไม่เกี่ยวสถานการณ์ตอนนี้ก็ตอนนี้ อันนี้คือเรื่องการทำงานบริหารประเทศนะไปสู่การเป็น thailand 4.0 เรื่องที่สองก็คือเรื่องของเมื่อวานผมก็ได้ข่าวเรื่องอบตใช่ไหม ที่ถูกตัดงบแต่งบอะไรที่ว่าความจริงแล้ว เขาที่เขาพิจารณากันมาในชั้นต้นเนี่ยก็คือว่า ปกติแล้วมันต้องมีรายได้ให้กับเขาถึง30 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้ง 35% มันไปไม่ถึงหรอกตอนนี้เพราะรายได้ประเทศมันน้อยลง มันถึงมองไปสู่การที่เราปรับ ภาษีเรือโรงไงที่ไม่เคยปรับมานานแล้วก็คาดการณ์ว่าเขาจะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณสัก 40,000 ล้านมั้ง นะตรงนี้ก็เลยเขาก็เลยพิจารณาว่า ในช่วงนี้ ตอนนี้ก็ปรับลดไปก่อนแต่นี้ผมก็อะไรเพื่อความสบายใจ เดี๋ยวผมให้กระทรวงมหาดไทยไปหารือกันมาใหม่นะว่าจะต้องแปรยติอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่มันก็คง ต้องให้มัน สอดคล้องกับเม็ดเงินที่มันจะขึ้นมาในวันหน้าได้ด้วยนะ จ๊ะฉะนั้นอบทก็ ให้สบายใจแล้วก็ต้องช่วยกันสิช่วยกันหารือคือถ้า มีมหาลัยก็พูดกันในช่องทางที่มันเนี่ยผมก็ดูให้หมดอะนะ เรื่องต่อไปเรื่องอะไรนะที่สำคัญ เรื่องอะไร เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ก็ให้เขาให้ทางฝ่ายการเงินกระทรวงคลังฝ่ายเศรษฐกิจเขาดูแลในเรื่องของ อะไรล่ะ การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อมั่นในการใช้ระบบ e-payment แล้วก็ในเรื่องของอะไรบ้างอะเรื่องของ e-bidding ในเรื่องของอีกอันก็คือพร้อมเพย์เนี่ยนะให้ประชาชนสบายใจว่าเขามีมาตรการ แล้วเขาปลอดภัยกันอย่างไรนะ แล้วก็มีกระแสโน่นนี่กันมาเยอะแยะเดี๋ยวมันจะ ไม่เข้าใจกันนะครับรัฐบาลก็มุ่งหวังแต่เพียงว่าทำยังไงให้เราจะขับเคลื่อนให้มันเร็วขึ้นขั้นตอนต่างๆมันจะง่ายขึ้น ประชาชนก็ได้รับความสุขสบายมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งพร้อมเพย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการโอนเงิน ใช่ไหม โอนเงินไปเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีไอ้คนโอนก็ไม่ต้องมีบัญชีไงเพราะฉะนั้นเงินมันจะหายจากบัญชีตรงไหนล่ะ มันจะไปหายก็หายปลายทางหมดแหละ ผู้รับโอนเขาเปิดบัญชีรอรับไปที่โน่นนั่นเองใช่ไหมแล้วใช้บัตรประชาชน ไปจ่ายตรงโน้นโอนให้เขาอะ5,000 บาทก็ไม่ต้องเสียค่าโอนเลยทำนองเนี้ยคือบริการประชาชนไงนะ นั่นผมคิดว่าตรงนี้มันคนละประเด็นกันเรื่อง e-bidding ก็เดี๋ยวก็ทำให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นเพราะอันนี้เป็นระยะแรกนะที่เราก็ค่อยปรับแก้มาจากการแบบเดิมมาเป็น e-bidding ใช่ไหม คราวนี้ก็ทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้นว่ามันไม่มีการฮั้วกันยังไงอะไรยังไงนะแต่ประหยัดงบประมาณไปได้หลายหมื่นล้านที่ผ่านมาเนี่ยนะ ทุกอย่างอ่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะเพราะฉะนั้น คือถ้าเราเอาทุกเรื่องมาที่มันเคยเกิดขึ้นมาเป็นกังวลทั้งหมดมันก็จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยเพราะมันติดด้วย เราก็แก้สิครับนะเราก็แก้ไขได้ทั้งหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าต้องหารือกัน ต่อไป เรื่องอื่นเดี๋ยวไปถามเท่านี้มั้ง เธอถามมา มีเรื่องสำคัญไหม
ลุงฟ้าก็พร้อมจากช่อง 3ค่ะ
ที่เราให้นโยบาย เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ดิ อ๋อก็ให้กระทรวงการคลังกับศุลกากรเขาไปดูที่ว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะรถยนต์ที่ค้างจอดอยู่ที่ท่าเรือจำนวนมากอ่ะ นะมันปรากฏว่านี้มันค้างอยู่หลายปีแล้วนะแล้วก็ไม่มารับกันนะก็ต้องหามาตรการเอาออกมานะเดี๋ยวก็ไปว่ากัน นะไม่มีเอื้อให้ใครทั้งสิ้นนะ ถ้าไม่มีใครมารับไปก็เป็นของตกของรัฐหมดอ่ะ ถามมา
ลุงฟ้าก็พร้อมจากช่อง3ค่ะท่านนายกคะวันนี้ในรายงานของคณะสปทค่ะเรียกร้องให้หลังผ่านประชามตินี่อยากให้คสช.ปลดล็อกพรรคการเมืองให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมได้ค่ะตรงนี้ท่านนายก
อ๋อ เดี๋ยวเขาว่ากันเดี๋ยวเขาว่ากัน
ก็คือแสดงว่าท่านนายกจะรับไว้พิจารณาใช่ไหมคะ
จะรับหมดไงผมบอกรับไปทุกเรื่องแต่จะทำเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมตัดสินใจอยู่
อย่างในเรื่องของนักการเมืองที่
ก็คุณก็ต้องฟังทางฝ่ายที่ขอผมมาเนี่ยก็ขอให้สร้างความเข้าใจผมก่อนที่
อันนี้เป็นสปทก็คือ
ก็สปทเขาก็ดีสปทคือใครจัดมาจากไหนอะผมจัดไปทุกพวกข้างในนั้นน่ะ นะไม่ว่าจะพวกใครอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยแหละ
อย่างล่าสุดในส่วนของนักการเมืองเองที่ก็จะหารือกันเขาก็ยกเลิกไปแล้วค่ะตรงนี้เหมือนกับว่า
ก็ยกเลิกไปแล้วแล้วจะให้เขาไปทำใหม่เหรอ
ไม่ได้ว่าทำใหม่ก็คือพอยกเลิกไปแล้วเพราะว่า
อนาคตเรา
กังวลในเรื่องของคำสั่งคสช.ค่ะ
ก็ยังไม่ให้หารือไงเนาะ ก็ยังไม่ให้ประชุมพรรค อะไรทั้งสิ้นน่ะก็ยังไม่ให้ไง
แล้วถ้าสมมติว่าหลังวันที่7 สิงหาเป็นไปได้ไหมคะพี่จะ
ก็ถ้าความประพฤติดีก็ไม่รู้ดิดูก่อน
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอ่ะมีอะไรที่เขาเปลี่ยนแปลงกันบ้างไหม ที่ดีเขาก็เยอะนะไอ้ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม ก็เท่านั้นนะ อย่าให้ผมแก้คนเดียวดิแก้ตัวเองด้วย ต่อไป
ครับปรัชญาจากมติชนทีวีค่ะขออนุญาตถามเท้าความจากเรื่องสปทนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยทางรัฐบาลและคสช.เองยังมีแผนการปรองดองหรือเปล่าคะเพราะว่าดูเหมือนว่าแผนปรองดองจะถูกเบรกไปในช่วงปีที่ผ่านมาในช่วงปีนี้ค่ะ
ไอ้แผนปรองดองคืออะไรไอ้ปรองดองที่ว่า
เช่นในอดีตเองก็จะมีแผนที่มีแนวทางว่าจะเชิญนักการเมืองมาพูดคุยกันหรือในส่วนของสปปที่คสช.ดูแลที่จะมีรถแบบให้นักการเมืองมาพูดคุยกันนะคะ
ก็เราเคยไปเปิดเวทีเรียกมายังไม่ฟังเลย นะทุกคนก็ยังยืนยันอยู่ที่เดิมหมดมันก็ยากนะไม่ใช่ผมเป็นคนไม่ปรองดองนะ แต่เดี๋ยวก็มันก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้
คือตอนนี้ยังไม่มีแผนชัดเจนใช่ไหมคะว่าจะปรองดองกันอย่างไร
เอาผมถามคุณเนี่ยทุกคนรับกฎหมายหรือเปล่ากระบวนธรรมหรือเปล่า เข้าใจไหม รับหรือยังอะตอบมา รับหรือยัง
แต่ว่าถ้าเขาไม่เชื่อมั่นในกฎหมายจะทำยังไงคะ
คุณเชื่อไหมล่ะ คุณไม่เชื่อกฎหมายที่วันนี้หรือไง ไม่เชื่อเหรอเพราะผมบังคับใช้กฎหมายไม่ยุติธรรมหรือไง คุณไม่เชื่อผมใช่ไหมล่ะ ก็เรื่องคุณ
แต่ว่าทางฝั่งที่ตั้งคสช.ก็จะมองว่าคสช.มาจากสองมาตรฐานอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมที่จะตอบ
ในขอเป็นเรื่องนี้ค่ะในส่วนของการปิดพีทีวี30วันชั่วคราวค่ะคสทช.ค่ะ
ใครปิดอ่ะ ใครปิด นะแล้วมาถามอะไรผมล่ะคสช.เขาเป็นใคร
จะยิ่งทำให้เหตุการณ์มันยิ่งดูดุดัน
ก็
รวมกับนักศึกษาคนด้วย
เรื่องของเขาเขาปิดเขาถูกเขาก็มีกฎหมายของเขาในการดำเนินการถ้าบุญบายก็เป็นหน้าที่คสช.จบ
ห่วงสถานการณ์จะบานปลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไหมคะแบบ
ก็กล้าออกมาก็ออกมาสิ
ในส่วนของนักศึกษา7คนนี้ทางคสช.จะมีการผ่อนปรนไหมคะ
ผ่อนปลนเรื่องอะไรอ่ะ
ผ่อนปรนถ้าอาจจะให้เซ็น MOU หรืออะไรเพิ่มเติม
ไม่มีเซ็นนะเซ็นมากี่รอบแล้วคุยกันกี่ครั้งแล้วสัญญากี่ครั้งแล้วก็ไม่จบไม่เลิก
แต่
ไม่สัญญาสักอย่างแล้วไม่ยอมออกจากคุกอ่ะ ประกันก็ไม่ออกอ่ะแล้วคุณจะให้ผมทำอะไรเขาอีกเชิญจะต้องอุ้มมาหรือไง คุณก็เป็นปากเสียให้คนเหล่านี้อยู่ได้ นะพอ ต่อไป
สุพางค์ศิริเดชจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะคะ ถามถึงสถานการณ์ใต้เชื่อว่าทางรัฐบาลเนี่ยทำเต็มที่แล้ว แต่ล่าสุดก็ยังเกิดสถานการณ์ขึ้นมา
อ๋อมันก็ต้องเกิดละเพราะว่าสถานการณ์มันมีขึ้นมีลงของมันน่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ว่าตามช่วงระยะเวลาที่สำคัญเขาต้องการกดดันรัฐบาลไงล่ะเพราะฉะนั้น พวกเราก็ต้องทำความเข้าใจนะวันนี้ก็เห็นไหมล่ะก็ฝ่ายทาง จุฬารัฐมนตรีแล้วก็ฝ่ายผู้นำศาสนาเขาออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะแยะหมดเนี่ยเขาก็ออกมาบริจาคทุนทรัพย์ช่วยเหลือจาก กลุ่มคนมุสลิมนะบริจาคช่วยตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยเห็นไหมล่ะมันดีขึ้นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนมันต้องมารู้กันทั้งหมดอะไม่ว่าจะราชการพลเรือนตำรวจทหารสื่อสปต นะ กลุ่มอะไรล่ะผู้นำทางศาสนาทั้งหมดต้องร่วมมือกันทั้งหมด สังคมต้องเป็นแบบนี้ ทุกเรื่องเนี่ยไม่ให้ รัฐบาลข้าราชการเขาต้องใช้กฎหมายตลอดเวลาแล้วผมถามว่ามันจะหยุดสักเรื่องได้ไหม กฎหมายแรงขนาดไหนก็ตามมันก็ยังมีอยู่แล้วเสร็จแล้วก็กลายเป็นว่า รัฐบาลรับผิดชอบสิทำไมไม่รับผิดชอบตัวกันเองบ้างเรา ฮะ พ่อแม่ก็เดือดร้อนเลยเดือดร้อนแล้วถามว่าเด็กบางคนเนี่ยเขา สนใจไหมพ่อแม่เดือดร้อนเนี่ย ผมก็สงสารพ่อแม่เขานะ แต่ ก็เขามีลูกออกมาแล้วนี่ ลูกไงก็คือลูกอะ แต่ลูกก็สำคัญว่าให้ความเคารพเชื่อฟังพ่อแม่แค่ไหนยังไง แล้ว พ่อแม่ลำบากกันรู้สึกอะไรกับพ่อแม่ไหม วันนี้ไปเคลื่อนไหวเคลื่อนอะไรกันมาแล้วพาพ่อแม่ไปเดินโดนคดีไปด้วยหมดอะ เนี่ยแหละรักพ่อแม่เหรอ ไปกันหมดอะแล้วก็ไปขยายความคนเหล่านี้มันก็จุ้งไปหมดอะประเทศไทยมันจะไปได้ไงผมไม่เข้าใจ แต่มันต้องไปได้ดิเพราะผมดันทุกอันอยู่เนี่ย
อีกนิดนึงค่ะตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มุสลิมเนี่ยเดินทางเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้เยอะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันฮารีรายอคืนนี้ดูเดือนกันแล้วเนี่ยตรงนี้ท่านนายกได้ห่วงใยหรือว่ากำชับอะไรไปเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ ไม่จะพิเศษอะไรได้นอกจากเพิ่มมาตรการให้เข้มข้นขึ้นในการตรวจตราในการรปภ.ในการสแตนบายกำลังต่างทั้งหมดพอทั้งหมดก็กลายเป็นว่าใช้อำนาจพิเศษ แล้วจะเอาอะไรจากผมอ่ะ ฮะ อะไรก็ไม่ได้ทักอย่างบังคับอะไรก็ไม่ได้กฎหมายก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็เกิดเหตุโครมกลับมาโทษไอ้คนจะพยายามทำอยู่เนี่ย
ไม่ค่ะอันนี้หมายถึงพื้นที่ภาคใต้ท่านนายกอย่าเพิ่งปนกันในพื้นที่กรุงเทพค่ะ
ผมพูดถึงภาคใต้อยู่เนี่ยมันไปกรุงเทพที่ไหนวะ ก็มีหน่วยงานแก้ไขปัญหาแล้วกมน.ภาคกมน.ภาค 4กมน.สบต.หน่วยงานของรัฐ มันก็มีหมดอยู่แล้วเขาก็ทำงานของเขามาแผนงานยุทธศาสตร์เขามี9ยุทธศาสตร์มันต้องแก้ทุกวันแล้ว
จากสถิติถือว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ
ก็เริ่มลองไปดูกราฟเลยเขามีกราฟอยู่เดี๋ยวไปดูกราฟเนี่ย
ในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยค่ะ
มีกราฟให้ดูหมดอ่ะ แต่ถ้าไม่เกิดเลยเหรอเธอก็ไปบอกเขาสิไอ้คนทำโน่น เขาเจ้าที่ไม่ได้เป็นคนทำ เจ้าที่คงไม่เอาปืนไปยิงใส่หน้ามัสยิดมั้ง คิดอย่างนี้บ้างสิ หรือเธอคิดว่าเจ้าที่ยิงใส่มัสยิดเธอ
อันนี้ท่านนายกพูดนะคะ
ก็ผมพูดให้ฟังไงว่ามันใช่ไหมคิด สติปัญญาคิดบ้าง
คือตอนนี้เข้าใจค่ะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของประชาชนเองก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่ไม่น้อยค่ะแต่ทำไม
ขอบคุณ ขอบคุณพอละ
ที่เขามองกันคือ
เขาเต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
เต็มที่
ก็มีมาตรการทุกมาตรการนั่นแหละ
งั้นจบประเด็นนี้ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณจ้ะ
ค่ะกลับมาเรื่องทางการเมืองนิดนึงนะคะ
ต่อไป
ท่านนายกมองสถานการณ์ทางการเมืองจากนี้ไปยังไงบ้างคะปรากฏการณ์ทางการเมืองที่มันจะเกิดต่อจากนี้ไปอะค่ะ
สังคมควรจะช่วยผมมองนะว่าจะทำไงกันต่อไปผมก็ทำงานของผมไปตามปกติของผม ผมเดินหน้าตามรถแบบของผมไงใครจะทำอะไรก็ทำไปดิกฎหมายมีทุกตัวอยู่แล้ว
แล้วปรากฏการณ์ที่นักการเมืองต่างๆมาชักเข้าชักออกเหมือนกับว่าลองเชิงคสช.
ก็ลองดิ
ตรงนี้เนี่ย
ก็ลองไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็ลองไปเรื่อยกฎหมายมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้ว
จะมี
ผมใช้กฎหมายผมไม่ใช้นอกระบบ ผมไม่ต่อต้านกฎหมาย ไอ้คำว่ากฎหมายของผมคือกฎหมายของผมคือใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้วเดิมให้มากที่สุดแต่กฎหมายที่ผมทำอยู่วันนี้ ในกฎหมายที่มาตรา 44กฎหมายพิเศษเพื่อให้มันเกิดความสะดวกรวดเร็วในการบูรณาการในการบริหารจัดการกับคนที่มันดื้อดึงขัดขืนหลีกเลี่ยง ที่ตรงไหนอ่ะ มีขนาดนี้ยังเป็นแค่เข้าชักออกเธอว่าไง แล้วจะต้องมีอะไรกันอีกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเรียกร้องสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าหากว่าไม่ร่วมมือกันมันเป็นไม่ได้หมดอะทุกเรื่องอะ ต่อให้ผมทำดีกว่านี้มันก็ไม่ได้ ก็ลูกหลานท่านก็ลำบากเอาเอง ต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ วัสมูลจากหนังสือพิมพ์ The Nation ค่ะ ขออนุญาตถามที่ท่านนายกลาวนะคะ มาที่ไทยวันนี้นะคะ
เนาะท่านจะมาก็เพื่อนบ้านกันนะท่านมาในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วนี่ CLMV นะ
ค่ะ
CLMVT วันนี้ขับเคลื่อนทั้งหมดนะก็คงมาพูดคุยหารือกันเรื่องความร่วมมือที่มันมีอยู่แล้วเดิมเพราะเป็นการเปลี่ยนรัฐบาลไง ก็เหมือนกับทางเมียนมามานั่นแหละเขาเปลี่ยนรัฐบาลก็ต้องมาเยี่ยมเยียนกันมาติดตามว่าความร่วมมือที่เดิมมันมีอยู่จะทำต่อกันอย่างไร อันที่สองอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมมากขึ้นผมให้นโยบายของเราไว้แล้วว่าเราจะต้องเดินไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเพื่อนเราทั้งหมดนั่นแหละ อะไรที่เป็นกิจกรรมร่วมกันในนามที่เราเปิดประตู อาเซียนแล้วเนี่ย นะประชาคมเอเชียทั้งหมดมันต้องขับเคลื่อนทั้งหมดอ่ะไม่งั้นเราก็แข็งแรงไม่ เขาเรียกอะไรไม่เพียงพอนะในโลกเวทีประชาโลกอื่นๆนะจ๊ะ
พรุ่งนี้ท่านนายกมีประเด็นอะไรที่อยากจะหารือกับทางท่านนายกลาวคนใหม่เป็นพิเศษไหมคะ
ก็ความร่วมมือไง
ค่ะ เห็นว่าจะมีการเซ็น
มันจะมีความ มีเสนออะไรไหม
MOU กันเรื่องแรงงานด้วยนะคะ
แล้วเป็นไงอ่ะไม่ต้องเซ็นอ่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าท่านนายกมีประเด็นมีความเห็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานลาวในไทยคิดว่าอยากจะให้มีการ
ผมไม่ได้ดูแรงงานเราอย่างเดียวทุก
ค่ะ
แรงงานนี่แหละทุกประเทศก็อยู่บ้านเราหมดอ่ะแล้วบ้านเราถ้าไม่มีแล้วคนไทยทำไหมล่ะ
เขากำลังพยายามทำกันอยู่ค่ะ
ไม่ใช่คนไทยทำไหมแรงงานที่ว่าเนี่ยที่ต้องใช้แรงงานต่างด้าวเพื่อนบ้านเรามันทำเนี่ยมีคนไทยทำไหมล่ะ
ก็ลอง
ถ้ามีทำก็เขาก็ไม่ต้องเข้ามาหรอก มันไม่มีแล้ววันหน้าก็ระมัดระวังหน่อยเวลาเขาแข็งแรงขึ้นอะไรขึ้นเขาก็จะเรียกคนเขากลับไปทำงานบ้านเขาหมดนั่นแหละไปมองตรงโน้น วันนี้แหละเขามาทำบ้านเราแสดงว่าบ้านเราก็ยังมีอาชีพมีรายได้ที่เพียงพอที่เขาจะดูแลเราก็ต้องดูแลเขาเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศของเรา ถ้าไม่มีเขาแล้วใครจะทำ เป็น2 ล้านคนมีคนไทยทำไหมล่ะ แรงงานที่ทำมาเนี้ยมีไหม
จะมีการหารือเกี่ยวกับเรื่องการประชุมอาเซียนซัมมิตที่ลาวด้วยหรือเปล่าคะ
เขาเป็นแผนงานอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เขามีแผนการล่วงหน้าอยู่แล้วประชุมครั้งที่แล้วเขาก็ต้องพูดถึงว่าประเด็นหารือต่อไปจะประชุมในเรื่องอะไรก็มันก็มั่นคงเศรษฐกิจสังคม อะไร การท่องเที่ยว ความร่วมมือพูดง่ายๆความร่วมมือนะ
ขออนุญาตกลับมาที่เรื่องการเมืองอีกนิดนึงนะคะเรื่องการตั้ง
อะไรนะ
ขออนุญาตกลับมาที่เรื่องการเมืองอีกนิดนึงค่ะเรื่องการตั้งศูนย์รักษาความสงบทั่วประเทศเนี่ยค่ะ
เมื่อกี้ลืมไปว่าจะพูดเรื่องนี้
ค่ะ
คือไม่ใช่ตั้งอะมันมีอยู่แล้วศูนย์รักษาความสงบมันก็มีของคสช.เขาอยู่แล้วไง เขามีหน้าที่ในการดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของประชาชนในทุกจังหวัดอยู่แล้วกองนจังหวัดก็มีนะแล้วแต่ละกองทัพเขารับผิดชอบเป็นพื้นที่อยู่แล้วโดยมทบเขาไม่อยู่แล้ว ถ้าหากว่ามีการกระทำผิดกฎหมาย นะเขาก็ต้องนำสู่กระบวนการ อะไร นำสู่กระบวนการตามกระบวนการยุติธรรมนะอันที่สองกระทรวงมหาดไทยเขามีหน้าที่ในการดูแลการเลือกตั้งการทำหน้าที่อยู่แล้วเขามีศูนย์เขาอยู่แล้วติดตามเรื่องนี้เขาทำมาตลอดอะนะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความร่วมมือกันระหว่าง3ส่วนด้วยกันก็คือคสช.
นะแล้วก็อันที่สองคือของมหาดไทยอันที่สามก็คืออะไรล่ะกกต.แล้วกกต.เขาเป็นที่อำนวยการในคูหาเลือกตั้งโน่น ไอ้ สอง ในสองของมหาดไทยเขาก็ใกล้หน่อยเขาใกล้ชิดกับประชาชนเขาก็จัดเจ้าหน้าที่อะไรไปช่วยในการ ลงประชามติใช่ไหม ไอ้ทหารก็จะดูรอบๆนอกกับพลเรือนหมู่ทหารในคูหาไม่เกี่ยวไม่ใช่เขตทหารเขตใครทั้งสิ้นกกต.รับผิดชอบ มีเฉพาะเจ้าที่ที่ทำงานข้างในเท่านั้นผมไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เพียงแต่ว่า ถ้าใครเข้าไปทำให้เกิดความวุ่นวายมันก็มีกฎหมายมันอยู่แล้วไง แล้วถ้าผิดประชามติเหรอผิดพรบประชามติเหรอก็ นำแจ้งกกต.กกต.ก็ไม่พิสูจน์สิมันผิดหรือมันถูก ผมไม่ไปชี้อ่ะแต่ถ้าเกิดความวุ่นวายตีกันอะไรกันเนี่ยนะคสช.เขาจะดูละ
ที่ท่านนายกบอกว่าศูนย์นี้มีอยู่แล้วเนี่ยค่ะรบกวนอธิบายได้ไหมคะว่ามีขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณไหนคะเพราะว่าเพิ่งมีการจัดตั้ง
มีตั้งแต่ 22 พฤษภาไง
ค่ะ
ไม่รู้เหรอ
แต่ว่ามีการจัดตั้งอย่างเป็นทางประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เขาตั้งมาตั้งนานแล้วคำสั่งคสช.คำสั่งกฎอัยการศึกเขามีมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ดูแลทุกเรื่องอ่ะที่เป็นเรื่องของความสงบปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของประชาชน เขามีตั้งนานแล้วเขาทำหน้าที่ทุกวันนะไม่ได้แยกอันนี้ทำเรื่องเลือกตั้งอันนี้ทำประชามติไม่ใช่หรอก เขาดูทุกเรื่องทุกวัน แต่เรื่องใดเป็นเรื่องของ อะไรล่ะกระบวนการยุติธรรมก็นำส่งกระบวนการยุติธรรมก็จบแค่นั้น ไม่เกี่ยวอะไรได้หรอ
ตอนนี้ประชาชนก็รับทราบแล้วค่ะว่ามีศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยตรงนี้ขึ้นมาเป็น body ขึ้นมาจากกอรมนแล้วก็ทางคสช.
มันมีอยู่แล้วเดิม
แล้วก็ค่ะ
จำลองได้มีมาก่อนผมเข้ามาก็มีอยู่แล้วเขามีรองผอ.รมน.จังหวัดอยู่ฝ่ายทหารเขาก็มีอยู่ผู้ว่าการจังหวัดเขารับผิดชอบเป็นจังหวัดของเขาเขาเป็นผอ.รมน.จังหวัด หน้าที่เขาคือการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดของเขา จากนั้นก็กมน.เหล่านี้ก็ไปขึ้นกน.ภาคแต่กน.ภาคก็จะมีแม่ทัพภาคดูแลอยู่ จากกน.ภาคก็ไปสู่กมน.ใหญ่ก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นผอ.รมน.ใหญ่แล้วมันมีอยู่แล้วนะไปตั้งอะไรกันเยอะแยะ ไม่ว่าจะโกงไม่ว่าจะทะเลาะกันไม่ว่าอะไรต่างก็มีหน้าที่ในการดูแลอยู่แล้ว
ตรงศูนย์
ก็ไปแจ้งความไปบอกศูนย์เขาเลยไปบอกเจ้าที่เขานั่น นะถ้าใครเห็นว่าใครจะโกงใครอะไรก็ไปแจ้งเขา หาพยานหลักฐานมาเดี๋ยวเขาก็ส่งกระบวนการไปฟ้องเอาฟ้องศาลให้ก็จบ
ตรงศูน
อย่าให้มันยุ่งไปมากนั่นเลยนะ
ย์ที่มีจำนวนค่อนข้างมากอย่างที่ท่านนายกกรุณาอธิบายให้ฟังนะคะคิดว่าจะทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกว่า มันเกิดความรู้สึกกดดันหรือเปล่าคะในช่วงบรรยากาศการทำประชามติ
กดดันเรื่องอะไร
เรื่องการถูกเรื่องการที่มีกลไกของรัฐหลายอย่างนะคะที่เข้ามาดูแลในเรื่องการทำประชามติช่วงนี้
ก็คุณไปสร้างความเข้าใจเขาผิดๆไงแล้ว กดดันเรื่องอะไร
เพราะว่า
ผมบอกแล้วว่าต้องรับหรือไม่รับผมบอกเหรอ คุณไม่รับก็เรื่องของคุณคุณจะรับก็เรื่องของคุณอีกนี่เรื่องของผม
สุดท้าย
จะเขาร่างมาโดยคณะกรรมการร่าง ผมไม่ได้เป็นคนร่างเองเมื่อไหร่แล้ว
สุภางค์ศิริเดชขอต่อเนื่องนิดนึงนะคะ
ผมก็ต้องดูแลเขาให้เกิดความปลอดภัยกับทุกคนนั่นแหละหน้าที่ผม
คือตอนนี้มีทั้งคสช.มหาดไทยและคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยท่านนายกจะมั่นใจ ได้ใช่ไหมคะว่าการทำประชามติจะไม่ถูกล้มได้ไม่ว่าจะผ่านไม่
คุณไปถามไอ้คนล้มล้มเดี๋ยวมาถามผมผมไม่ต้องการให้มันล้มอยู่แล้ว
คือ
ใครจะล้มใครจะล้มอ่ะผมล้มอ่ะ
นี่ไงหมายถึงว่ามีการดูแลมากขนาดนี้เนี่ยท่านนายกมั่นใจได้ไหมว่ามันจะไม่ล้มได้
ผมไม่มั่นใจ คนเหล่านั้น คนที่จะล้มอ่ะ ก็อย่าลองของเท่านั้นเอง กฎหมายมีอยู่ผมก็บังคับใช้กฎหมายเขาเท่านั้นเองทำไมจะต้องกังวลไม่กังวล เดี๋ยวถามว่ากลัวไหมล่ะเขากลัวไหมเนี่ย ก็เห็นมีคนเดือดร้อนอยู่ไม่กี่คนน่ะก็ไปเชื่อไปตามบิดเบือนเขาอยู่ได้ ผมกดดันคุณหรือเปล่า ผมสั่งคุณว่าคุณต้องไปผ่านหรือไม่ผ่านให้ผมอ่ะ คุณก็ไปเขียนวิเคราะห์ถ้าไม่ผ่านแล้วนี่อยากอยู่ต่อ ก็เขียนอยู่นั่นแหละ โน่นมองประเทศชาติโน่นจะทำไงกันต่อไปโน่น ผมก็พร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว รถแม่ของผมก็มีผมอยู่แล้วใครมาล้มรถแม่ของผมนะใครล่ะใครล้ม เพราะฉะนั้น ผม ไม่รู้ตอบไงวะ ต่อไปฮะ
ครับพงษ์พิพัฒน์บัญชานนท์จากเว็บไทยพับลิก้าครับ
ไอ้นี่สองรอบเรื่องวะ ต่อไป
<laughs> ครับคือตอนนี้เหลือแค่30วันก่อนจะลงประชามติใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีโพลออกมาบอกว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยยังไม่รู้วันประชามติที่แน่นอนเนี่ยฮะรัฐบาลจะ ช่วยเหลือยังไงได้บ้างฮะให้คนรู้
เขาก็พูดมาตลอดผมพูดมาทุกวันมา
ครับ
ว่าหน้าที่ของประชาชนคือการทำประชามติ
ครับ
แล้วผมถามประชาชนเนี่ยเขาตกออกมาเท่าไหร่ล่ะ 70% 90% นี่เขาสนใจแต่ปากท้องเขา เขาหาเงินอยู่ เศรษฐกิจมันก็แย่อยู่อะไรก็อยู่เขาก็พยายามหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไอ้นี่ก็จะประชามติประชาธิปไตย คือมันจะเอาทุกอย่างได้ไงก็แล้วแต่เขาสิความผิดของผมอ่ะที่เขาไม่สนใจอ่ะ ไปทำไงอ่ะเขาไม่สนใจอ่ะ พูดก็พูด คู่กอคู่ขอคู่คอมีป่ะมีแต่ก็ไม่เข้าใจอีกแล้วผมทำไง คุณนี่หน้าที่คุณสร้างเข้าใจกับเขา ไม่ใช่อะไรก็โยนผมมาทุกเรื่อง เสนอได้มันขัดแย้งกันอยู่นั่นแหละ
อันนี้เป็นเพราะว่าฝ่ายรณรงค์ไม่ว่าจะรับหรือไม่รับเองไม่สามารถออกมารณรงค์ได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า
ก็กฎหมายเขาว่าไงนะพรบป่ะมันจะเรื่องอะไรกันนักหนาเขาก็อธิบายไปแล้วว่ามันดีตรงไม่ดีหรือไม่ดีถ้าเห็นว่าที่เขาพูดมาไม่น่าเชื่อก็ไม่ต้องไปรับ
บรรยากาศมาเลย ครับ
เขาพูดจะไม่จะพูดยังไงแล้วนะผมว่านะ
ครับ
มันมีอยู่อันเดียวแหละไอ้นักการเมืองทุจริตเข้ามาไม่ได้เรื่องเดียวเท่านั้นเอง นั่นแหละคือประเด็น ไปดู
ครับ
คุณอยากให้คนทำความผิดที่มันศาลตัดสินแล้วเข้ามาอีกก็ตามใจ คุณก็ไปว่าเอารัฐธรรมนูญหน้าถ้าจะต้องทำใหม่แล้วก็เรื่องคุณ
คือที่ผ่านมาเท่าที่ดูจากข่าวคือการรณรงค์ของบางกลุ่มเนี่ยไม่ผิดกฎหมายประชามติแต่ว่ามันไปผิดในประกาศคำสั่งคสช.แทนเนี่ยจะผ่อนคลายไหมเพื่อให้การรณรงค์มันสามารถทำได้
ก็มาดูที่วัตถุประสงค์การลงคืออะไรล่ะล้มกับไม่ล้มใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันผิดไหมล่ะ มันผิดพรบประชามติหรือเปล่า
เห็นกกต.บอกว่าไม่ผิดฮะสามารถทำได้
เอาไม่ผิดก็เดี๋ยวกกต.เดี๋ยวก็ไปรับผิดชอบเอาเองทั้งนั้นแหละ ถ้ามันวุ่นวายก็เดี๋ยวกกต.รับมาแล้วกันผมจะคอยดูอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็เป็นเรื่องของกกต.ไงเรา แต่เขาบอกไม่ถูกเขาบอกผิดก็ผิดก็เรื่องของคุณ
มี
คุณไม่ผิดพรบประชามติว่าผิดคำสั่งคสช.ก็ทำไมทำมันเงียบๆกันไม่ได้เหรอ ทำไมมันกลัวอะไรนักหนาคุณกลัวไหม คุณกลัวไหม
ครับ
กลัวไหมกลัวผมไหมเนี่ย
ไม่กลัว
เอาไม่กลัวก็ไปที่ไปลงประชามติก็ตบแล้ว คุณจะลงอะไรเรื่องคุณคุณจะรอกลัวอะไรผมกดดันกดดันใครกดดันนักการเมือง ใช่ไหมเล่า เขาต้องการอะไรเขาต้องการการเลือกตั้งปีนี้เดี๋ยวนี้ ผมถามว่าแล้วที่เขาทำความเสียหายมาน่ะเขารับผิดชอบหรือยัง ไปถามเขามาให้ผมนี่
ครับขอสุดท้ายท่านนายกมีโอกาสจะผ่อนคลายพวกประกาศคำสั่งคสช.ไหมครับเพื่อให้บรรยากาศมันดี
ไม่มี ยังไม่มี เขามีใครเปลี่ยนแปลงให้ผมไหมล่ะ ที่เดิมๆมีเปลี่ยนแปลงตัวเองกันบ้างไหม มีไหมตอบมาสักคนดิ ตอบมา
ครับ
มีหรือไม่มี
เมื่อกี้เห็นท่านนายกบอกว่าบางคนดีขึ้นแต่บางคนก็เหมือนเดิม
มันคนละพรรค
อ๋อครับโอเคครับ
แหมมันต้องเอาต้องให้จนได้เลย
ครับ
ผมไม่รังเกียจใครเลยนะเพียงแต่ก็เห็นอยู่ว่าใครทำบ้างก็รู้อยู่ใช่ไหมแล้วมันพัวพันไปโน่น ไป53ไป51โน่นน่ะ ก็ปล่อยก็ทำอยู่ได้อะไรแบบเนี้ย ถ้าคิดว่าอยู่แล้วมีความสุขแบบนั้นก็เอาที่มีข่าวเขียนทุกวัน51 53ระเบิดโคมคามเอาที่ ท่านกำลังกำหนดชะตากรรมบ้านเมืองเองนี่นะ ทุกคนมีสิทธิ์คนละหนึ่งเสียงทั้งสิ้นผมก็มีสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกันผมก็ต้องไปเลือกของผม ลงมติผมก็ต้องไปลง ผมไม่เคย บิดพลิ้วอะหน้าที่ของคนไทยทุกคน แต่มันเรื่องของผมผมจะเลือกใครเรื่องผมผมจะลงมติรับหรือไม่รับ
ครับหมดแล้วครับ
เขาไม่ให้ไปดูเนี่ย ถ้าให้ไปดูได้ก็เลือกอะไรฉันให้เธอเข้าไปดูคูหาด้วยถ้าเขาผิดกฎหมายอยากดูไหมจะเลือกอะไร พรรคอะไร อะไรนะ ไม่รู้ไง ไปหาเองนี่ เนี่ยที่ก็ถาม มันถามให้เป็นเรื่องเลยนะโอ้ ไปถามแล้วโฆษกไอ้นี่ไปดูเรื่องความก้าวหน้าไอ้ที่ถามฉันเนี่ยขัดแย้งทั้งนั้นเลย โน่นประเทศเขาเดินอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวไปฟังโฆษกแล้วเย็นนี้ฟังสองคนเนี่ยเขามาพูดโน่นเคยฟังไหม ชอบใช่ไหมแล้วทำไมไม่ทำแบบทำไมไม่ทำแบบเขาบ้างอะ ไม่ได้นะเพราะมันไม่ใช่เดี๋ยวเขาไม่จ่ายตังค์ หัวหน้าข่าวนี่ไล่ ต้องมาถามบ่อย ถามรอบแล้ว
ไม่ได้ถามเรื่องที่จับ